คลับเพลินการ์ตูน
เย้
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดคลับคลับของเด็กช่างคิด
คิดครับครับของเด็กช่างคิด
เย
เย้
้
แน่นอนนะครับเรายังอยู่กับสมาชิกคลับของเราทั้ง สี่ คนอีกเช่นเคยนะครับ ที่นี่เลย สวนสนุกนะครับคิซุน่าห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์คนั่นเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ
หลายๆ คนเพิ่งเปิดมาดูวันนี้นะฮะยังไม่รู้จักหน้าค่าตาชื่ออะไรยังไงกันนะฮะเดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ
อ่า
เริ่มจากผู้ชายก่อนเลยไหมอ่าข้างๆพี่ป๋อนะครับ
อ่า
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพามอายุเก้าปีครับ
คนต่อไปครับ เชิญจ้าสาวสวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องฟ้าใสค่ะ หนูอายุห้าขวบค่ะ
ฟ้าสาย
ชายหนุ่มอีกหนึ่งคนครับ
ดีครับผมชื่อเด็กชายศรีเสมเคยครับอายุห้าขวบครับ
และคนสุดท้ายในวันนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิงค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ
นี่
นี
ปรบมือ
่
ยังอยู่กันครบทั้งสี่คนขอแท็กมือหน่อย
น่ารักมากๆเลย แต่ละคนแต่ละคน
โหสุดยอดสุดยอด เออถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยเออถึงไหมถึงไหมเออโอ้โห
อ่า มาเริ่มกันที่คลับแรกกันเลยดีกว่านะคะคลับเพลินการ์ตูนวันนี้เนี่ยเรามีการ์ตูนเรื่อง Yoo-hoo and Friends มาให้น้องๆได้ชมกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกระรอกนั่นเองนะฮะที่บอกน้องๆไปเมื่อวานนี่เองนะครับเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยมีเพื่อนเยอะเพื่อนน้อยก็ควรจะดูเรื่องนี้นะครับ
อ่า ใช่เลย
ถามน้องๆในคลับของเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนิดนึงนะครับอ่าใครมีเพื่อนเยอะบ้างยกมือเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
อ่า
มีเพื่อนกี่คนครับ
โอ้
ยี่สิบสาม
โอ้
ยี่สิบสามคน
น้องพามบอกผมนับไม่ไหวแล้วครับพี่
เยอะมากเยอะมากเลย
เยอะมากเลยฟ้าใสมีเพื่อนเยอะไหม
เยอะ
เพื่อนกี่คนหนูมีเพื่อน
สิบคน
สิบคนโอ้โหเยอะมากเลยครับเลย
สิบคน ต่อมาอีคิว
อีคิว มีเพื่อนเยอะไหมลูก
ไม่มีเมียน้อง
<laughs> ไม่มีมีแต่น้องอะดิมี
เนี่ยเราก็มีเพื่อนแค่หนึ่งคนอยู่กับผา
มี อ๋อมีเพื่อนหนึ่งคนเพื่อนชื่ออะไร
พลอย
เพื่อนชื่อพลอย
อ่ะต่อมาน้องหญิง
น้องหญิงเพื่อนเยอะไหมจ๊ะ เพื่อนกี่คนไง
สิบเจ็ดคนนะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราเคย้ทะเลาะกันบ้างไหมคะ
โอ
เคยเหรอแล้วเราดีกันไหมตอนหลังดีกันไหมดีกัน
อืม ดีการดีการอ่ะโอเค
เออ นี่แหละเป็นเรื่องของมิตรภาพนะครับ
ใช่เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปชมการ์ตูนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
เรามีคำถามมาถามน้องๆด้วยใช่ไหมคะพี่ป๋อ
ใช่ครับ
อ่ะถ้าน้องๆทราบคำตอบเนี่ยก็ไปตอบคำถามกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิดคลับทีวี ค่ะ และคำถามของเราในวันนี้ก็คือ
ใครเป็นคนชนะการแข่งขันและได้ถุงวิเศษ ข้อ A พวกยูฮู ข้อ B พวกเมียแคท
อ่าสามารถตอบคำถามได้นะครับ อย่าลืมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิดคลับทีวี ครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับ
อ่า
น้องๆ พร้อมชมการ์ตูนหรือยัง
พร้อมไหมคะพร้อม
อ่า
อ่าวันนี้นะคะพวก Yoo-hoo and Friends ของเราเนี่ยเขาจะไปผจญภัยนะคะแล้วจะตามหาเมล็ดพันธุ์สีเขียวเจอหรือเปล่า ไปติดตามแล้วเขาจะช่วยพวกเขากันเลยใน ยูฮู and Friends เย้
ยูฮู and Friends เย้โอ้
จบไปแล้วค่ะสำหรับการ์ตูนเรื่อง Yoo-hoo and Friends
นะครับวันนี้สนุกสนานมากเลยนะครับมีข้อคิดให้กับน้องๆด้วยนะฮะมาถามพรามกับหญิงดีกว่านะครับว่าวันนี้ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างนะครับพรามครับวันนี้ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอะไรบ้างฮะ
ที่ดีจะช่วยเหลือกันและกัน
อ๋อเพื่อนที่ดีเขาจะช่วยเหลือกันนะกัน
ใช่เลย
นะครับเรามีเพื่อนที่ดีไหมพรามมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเนาะโอเคถือว่าดีแหละนะครับอ่าน้องหญิงแล้วครับ
ถูกต้อง
อย่ามองคนอื่นแค่ภายนอกค่ะ
อ๋อ
อย่ามองคนอื่นแค่ภายนอก
เพราะทำไมบางทีเราไม่รู้ใช่ไหมว่าจิตใจข้างในเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ
เออนะครับอะอะไรลูกอะไรลูก
อย่างพี่ป๋อเนี่ยอย่ามองแค่ภายนอกนะ
จะเอาอะไรจะเอาอะไร อ๋อ
ดูหน้าตาอาจจะแบบว่าแอบแบ๊วแอบแบ๊วจริงๆแล้วพี่ป๋อเนี่ยใจร้ายมากเลย
ใช่ เดี๋ยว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 ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วพี่แอนนะครับจริงๆเนี่ยพี่ป๋อแอปแบ๊วอะอีกฮะ
อ๋อเหรอเหรอ อ่า อ๋อนะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเนาะนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะมาฝากกันด้วยนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนกลับมาเจอกันในคิดคลับคลับของเด็กช่างคิดเย้
ใช่ค่ะ ค่ะของเด็กช่างคิด
คลับสร้างศิลป์
เย้
เย้ กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะในช่วงของคลับสร้างศิลป์ค่ะพี่ป๋อ
แน่นอนครับช่วงนี้นะครับจะมาส่งเสริมเรื่องราวของศิลปะให้กับน้องๆนะครับได้พัฒนาศักยภาพกันนะฮะอย่าบอกว่าศิลปะเนี่ยมีหลายรูปแบบอย่างเมื่อวานเนี่ยเราวาดรูปไปแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์กันครับพี่แอนครับ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องเลยค่ะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยน้องๆเจอพี่หนูไปแล้วเป็นไงพี่หนูน่ารักไหมคะ
อืม
น่า
อานะครับอ่ะ
รักเนาะอ่าใช่เลย
วันนี้ครับการประดิษฐ์ของเรานะครับน้องๆเคยประดิษฐ์ไหมอ๋อต้องถามอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยหยิบจับเอาสิ่งของเหลือใช้ในบ้านมาประดิษฐ์ด้วยนะครับ
ใช่
หนูทำอยู่
หนูทำอะไรคะ
ทำผึ้งค่ะเมื่อวานเมื่อวานส่ง
ทำผึ้ง จริงเหรอ
ทำยังไงคะ
ใช้อะไรทำใช้อะไรทำ
ใช้ลูกปิงปองใช้ที่เป็นกำมะหยี่เอาไว้ เอาไว้มัดถุงอะค่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อลูกปิงปองแล้วก็ใช้กำมะหยี่มาทำเป็นผึ้งเป็นของเล่นเหรอฮะ
เป็น เป็นงานประดิษฐ์ของเราใช้ทำเป็น
โอ้
ทำเป็นสัตว์ค่ะ
โอ้แล้วก็ใช้ของเหลือใช้ด้วยเก่งมากเลยน้องหญิงนะ
โอ้ทำเป็นศาสตร์ ใช่แล้วแล้วคนอื่นล่ะเคยประดิษฐ์อะไรบ้างไหม
คนอื่นล่ะเคยประดิษฐ์ไหม เคยประดิษฐ์ไหมครับประดิษฐ์อะไรครับ
ประดิษฐ์อะไรคะ
ประดิษฐ์เป็นผึ้งเอาใช้ กล่องกระดาษ
โอ้ผึ้งเหมือนกันแต่ว่าใช้อุปกรณ์คนละแบบ
อ่าแล้วอีคิวล่ะอีคิวเคยไหม
อ่า อีคิวเคยไหมเคยประดิษฐ์ไหม
เคยประดิษฐ์ไหมไม่เคยใช่ไหมฟ้าใสล่ะ
ไม่เคยฟ้าใสเคยไหมคะ หนูประดิษฐ์อะไรคะ
รูปดาว
รูปดาวหนูใช้อะไรประดิษฐ์ตอนนั้น
รูปดาว
อืมกระดาษ
กระดาษ
กระดาษโอ้โ
อ๋
แล้วก็ระบาย
อ
ห
สีแล้วก็ติด
อ่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีประสบการณ์ทางด้านการประดิษฐ์หรือยังไม่มีก็ตามแต่นะครับวันนี้ไม่เป็นไร
ใช่
เพราะว่าเรามีกูรูพิเศษนะครับจะมาสอนเทคนิคให้กับน้องๆรับรองว่าเคยทำหรือไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยทำตามพี่หนูได้ง่ายๆเลยครับพี่แอน
อ่าน้องๆพร้อมที่จะเจอพี่หนูหรือยังคะ พร้อมมาค่ะ
อ่า
ถ้างั้นเนี่ยเราไปเจอพี่หนูคิดคลับกันเลยค่ะ
ไปเลยครับเย้
เย้
บายบายพี่หนูเออ
นี่วันนี้พี่หนูนะคะมาสอนพวกเราประดิษฐ์ค่ะ เป็นประดิษฐ์สัตว์อีกแล้วพี่ป๋ออืม
ใช่ ถุงมือม้านั่นเองครับอ่าวันนี้เราจะมาประดิษฐ์พร้อมๆกันนะครับจะจะบอกว่าถุงที่ให้น้องๆมาเป็นถุงพิเศษนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีอุปกรณ์ประดิษฐ์ที่เราเตรียมไว้อยู่ด้านในอ่ะเอาออกมาดูหน่อย
อ่าถ้างั้นให้น้องๆเอาออกมาเลย
ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
ให้น้องมาพี่แอนช่วย
ก็จะเห็นว่าจะมีชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ตัดเตรียมไว้ให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาล่ะครับ
ลูกลูกกระตามันอยู่ไหน
เริ่มจากอ่าชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะทุกคนหยิบชิ้นนี้ขึ้นมานะครับชิ้นนี้เนี่ยเป็นส่วนของใบหน้าของม้าในวันนี้ครับ
นี่
ด้านหลังนะครับจะมีกระดาษกาวสองหน้านะครับแกะออกเลยอ่ะแกะออกแกะออกเลย ติดเลยลูกติดทับไปเลยนะใช่ทับไปเลยทับตรงๆตรงๆอันนั้นเอียงอยู่ ถุงเนี่ยนะครับต้องบอกน้องทางบ้านว่าถ้าเกิดว่าอยากประดิษฐ์ตามเรานะครับอาจจะเป็นถุงเหลือใช้
ใช
อ่าที่คุณพ่อ่คุณแม่ไปช้อปปิ้งมาเราเก็บมาเลยนะฮะแล้วก็เอามาทำงานประดิษฐ์นะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับ
ถูกต้อง อ่า
อ่าถ้าเกิดว่าน้องๆทำเสร็จแล้วนะครับก็สามารถระบายสีแต่งแต้มจินตนาการต่อได้เลย
หูอีคิวหายไปไหน
เย
เย้
เสร็จไปแล้วนะครับมาผลงานของน้องๆนี่ปรบมือให้กับตัวเองสักทีหนึ่ง
นี่เลยเดี๋ยวมาถามดีกว่า นี่ อ่ะแต่ละคนตั้งชื่อม้ากันหรือยังคะ ตั้งตั้งแล้วอ่ะเริ่มที่ใครก่อนดี
ตั้งแล้ว
อี คิว ก่อนดีกว่า
อี คิวก่อนนะ อี คิว ม้าตัวนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเพราะมาก
ยัง
อ๋อยังไม่ได้ตอบเหรอ
ม้าตัวนี้ชื่อ อี คิว ใช่ไหมเห็นข้างหลังอ่ะว่าเขียนชื่ออี
ไหนชูชูข้างเปิดข้างหลังให้ดูหน่อย
คิว อยู่
อ๋อนี่ อี คิว
อีคิว
ม้าชื่อ อี คิวเหมือนกันเหรอ
นี่อันนี้คือของ
ครับผม
อีคิว
อ่ะเอาให้ให้คุณแม่ใส่ของแล้วกันนะ
อ่ะ
อี คิว นะโอเคนะ คุณแม่อยากมีของเยอะมากที่บ้านโอเคเปล่าเอาไว้ให้คุณแม่ใส่ของ
โอเค ใส่พอป่ะ ใส่พอไหม โอ้ใส่พอ
เออพอนะอ่ะถามน้องหญิงบ้างน้องหญิงขาตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องมาร์ชค่ะ
น้องมาร์ส
น้องมาร์สทำไมถึงมาร์สอะคะ
อ๋อ
เขาเป็นชื่อกลิ่นน้ำหอมค่ะ
ชื่อกลิ่นน้ำหอม
โอ
อ้ื
เป็นกลิ่นที่เราชอบใช่ไหมครับหญิง
ม
อ๋อแล้วนอกจากนั้นก็มีการตกแต่งด้วยนะฮะด้วยหัวใจมีอะไรบ้างเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยมี
มีก้นหอย มี
ก้นหอย
เกล็ดหิมะ
หัวใจ
เกล็ดหิมะแล้วก็มีหัวใจ
หัวใจ
อ๋อแล้วด้านหลังก็มีชื่อของหนูอยู่ใช่ไหมคะ
นะคะ อ๋อน่ารักทีเดียวนะคะอ่ะน้องฟ้าใสบ้างม้าตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
อันนา
แอนนาทำไมชื่อแอนนาคะ
อันนา
น่ารักดี
น่ารักดี
น่ารักเหมือนหนูใช่ไหม ม้าตัวนี้มีความพิเศษยังไงคะ
เออ
ตาไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
อ่าน่ารักอีแบลมากๆเลย
นะคะมีแบบว่าคล้ายๆเป็นขนตาด้วย
ใช่ ปัดมาสคาร่าคนละเบอร์ อ่า
อ่ะมาที่คนต่อไปนะครับน้องพรามครับม้าตัวนี้ชื่อว่า
แครอท
นะทำไมมาถึงชื่อแครอท ชอบกินแครอทเหรอครับ
ม้าไม่ชื่อเนมาเหรอ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานอะไรก็เนมาไปหมดเลยแต่ว่าอย่างนี้ฮะนี่สิ่งที่บอกเห็นนะก็คือตัวม้าของน้องพรามเนี่ยมีหนวดด้วย อ่า
ใช่ ยังกับแมวเนี่ย
ใช่ทำไมมีหนวดด้วยอ่ะ อยากให้มันมีหนวดใช่ไหมแต่ก็ดูน่ารักดีนะพี่บอกชอบนะ
ใช่ดูแบบว่าแบบล้ำอ่ะไม่เหมือนใครอืมน่ารักดี
มีหนวด ใช่
น่ารักดีมาสีฟ้า
นะครับโอเค อ่ะตบมือให้ตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ
เย้ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกเนาะ
อ่า
แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยยังมีความสนุกมารอน้องๆอยู่นะคะจะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยติดตามได้ในรายการคิดคลับคลับของเด็กช่างคิด
ครับผม คิดครับข่าวของเด็กช่างคิดเย
เย้
้
คลับเพลินการ์ตูน
เย
เย้
้
กลับมาสู่รายการคิดคลับ
ครับของเด็กช่างคิด
คลับของเด็กช่างคิด
เย
เย้
ช่วงนี้ครับมีการ์ตูนให้น้องได้ชมกันนะครับสำหรับแคนิมอลกวนกระป๋องจอมซนครับเรื่องนี้สนุกมากเลยใครดูแล้วติดใจแน่นอนเลยครับเคยดูกันปะครับ
ค่ะ อืม ใครไหมใครไหม
เคยเปล่าเคยเปล่าเออเมื่อวานเปิดให้ดูไปแล้วนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าชอบตัวการ์ตูนหลายๆตัวมากเลยนะครับพี่แอนชอบตัวไหน
ใช่เลย สำหรับพี่แอนนี่เลยชอบมิมี่ค่ะ เป็นสาวน้อยน่ารักแอบแบลแบลนะคะสีชมพูหวานหวานเลย
อ่าส่วนพี่ป๋อนะครับพี่ป๋อชอบเลออนครับ
เลออนเป็นกิ้งก่า
อ่ากระป๋องที่เป็นกิ้งก่าแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยครับวันนี้น้องๆจะเจอกับตัวการ์ตูนตัวไหนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่เลยค่ะวันนี้นะคะพวกเขาเนี่ยจะเดินขบวนพาเหรดนะคะไปหาของกินกันในตอน Cannibalism ค่ะ
อ่าของกินอะไรอะครับพี่แอน
นั่นน่ะสิพี่ป๋ออยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าของกินอะไรเขาบอกวันนี้เนี่ยเขามากันเกือบครบเลยนะ ทั้งเจ้ามิมี่โทกี้เลออนมาครบเลย
โอ้มาครบขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วนะครับอยากดูไหมครับ
อยากดูไหมอยากเนาะ
ถ้าอยากดูครับไปชมกันเลยกับแคนิมอลกวนกระป๋องจอมซนเย
เย้
้
จบแล้วค่ะสำหรับการ์ตูนเรื่อง Cannibal ก กระป๋องจอมซนเนี่ยเป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบไหมครับ อ่าแน่นอนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนอกจากความสนุกนะครับที่ผ่านไปแล้วนะครับมาถามน้องๆดีกว่าว่าเห็นอะไรในการ์ตูนแคนิมอลของเราบ้างนะครับอ่ามีใครเห็นอะไรบ้างนะครับอ่าใครตอบก่อนคนแรก
ใช่เลย อ่าน้องหญิงเห็นอะไรคะ
น้องหญิง
เห็นปฏิทินค่ะ
ปฏิทิ
ปฏิทินปฏิทินภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรคะ
น
Calendar
Calendar อ่า calendar นะฮะ
calendar อ่า เก่งมาก
อ่ะคนต่อไปนะครับพามดีกว่านี่พี่โตอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้เราเห็นอะไรครับ
ไก่ค่ะ
เห็นไก่เหรอ
ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก
กระต๊อกเนี่ยเหรอครับโอ
ไก่ไก่ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
้
Chicken ครับ
chicken
Chicken นะครับ
อืม C H I C K E N
อ๋อนะครับอ่าอ่ะคนต่อไปคนต่อไปนะครับฟ้าใส วันนี้เห็นอะไรจ๊ะ
คุกกี้
เห็นคุกกี้เหรอ
คุกกี้ภาษาอังกฤษคุกกี้คือ
คุกกี้
อ่า
คุกกี้
สะกดนะครับก็คือ C O O K I E นั่นเองนะครับคุกกี้และอีกหนึ่งคำแถมให้ในวันนี้นะฮะคือคำที่น้องอีคิวล้วงลงไปนะฮะล้วงลงไปในอะไรเมื่อกี้อีคิวล้วงลงไปในอะไรพี่ป๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ่า เกง
กระเป๋ากางเกง
กระเป๋ากางเก
ซึ่งกระเป๋าในภาษาอังกฤษก็คือ
ง
bag นั่นเองนะครับ B A G bag นั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะน้องๆนะคะนอกจากจะดูการ์ตูนเรื่องนี้เราได้รับความสนุกสนานแล้วเนี่ยได้ทั้งข้อคิดนะคะก็ยังได้ศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆนะหมั่นนะค่อยๆท่องภาษาอังกฤษไปนะคะวันละสี่คำสี่คำแบบนี้เนาะก็จะโอ้โหรับรองเลยว่าจะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษแน่นอนเลยใช่ไหม
อืม ครับ ครับผม
อ่า
อ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าน้องจะเย่หรือเปล่าแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับเพราะว่าความสนุกยังมีนะครับในคลับ Wonder Kid ของเรานะครับกับคิดคลับคลับของเด็กช่างคิด
ช่างคิด
เย
เย้
้
เต้น cover ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่น้องพรายหนุ่มสุดหล่อของเราจะโชว์ให้ได้ว้าวกัน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
คลับวันเดอร์คิด
เย้
เย้
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการคิดขับขับของเด็กช่างคิดเย
คิดครับคลับของเด็กช่างคิด ช่วง้นี้ครับคลับ Wonder Kid นะฮะพูดถึงเรื่องราวของความสามารถของเด็กๆครับเราอยากจะบอกเลยนะครับว่าเด็กในคลับของเราเนี่ยนะฮะมีความสามารถทุกคนนะครับ
อ่า
วันนี้เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะถึงคิวของชายหนุ่มสุดหล่อของเรา
ใช่เลยน้องพามน้องพามของเรา
นะน้องพามครับเมื่อเอ่อเมื่อวานเนี่ยบอกว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับ
เต้น
เต้นอ่า
เต้นเต้นอะไร
ป๊อป
เต้นป๊อปพี่กว่าจำได้
เต้นป๊อปโอเค
วันนี้เนี่ยจะให้มาโชว์แบบเต็มๆเลยน้องพามไหวไหมโชว์คนเดียวเลยนะไหวเปล่า
ไป
ไหวนะอ่าพร้อมไหมครับ
อ่า
เพื่อนๆอยากดูไหมครับ
ยากค่ะ
อ่าพี่แอนก็อยากดูเหมือนกัน
อยากดู อยากดูขอเสียงหน่อย โอ้โหนี่มีสาวๆกรี๊ดให้ด้วยนะพามตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ่าพร้อมไหมพร้อมไหม
เออ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งเวทีนี้นะครับให้พามไปโชว์เต็มๆเลยครับไปเล
พร้อม เย้
ย โอ้โหนะครับนี่ความสามารถไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องพามถามอย่างนี้ฝึกเต้นมานานไหมครับ
<laughs>
นอนครับ
นานอย่างเพลงนี้เนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่
นะ
เออใช้เวลาสองนาที
สองนาทีสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์สองอาทิตย์สองนาทีหรือสองอาทิตย์
นึกว่าสองอาทิตย์
สองนาที
สองนาทีแล้วเราฝึกนานไหม
นาน
นานเหมือนกัน
นานเหมือนกัน
อ๋อโอเคมีคนสอนไหมใครเป็นคนสอนให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราต้องไปเรียนพิเศษครับ
ไปเรียนพิเศษ
ไปเรียนพิเศษอ๋อก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
อ่า ใช่เลยเป็นไงเมื่อกี้ที่เพื่อนเต้นไปเจ๋งไหมคะ
เจ๋งไหม เออ
เจ๋งมากเลย
งั้นตบมือให้เพื่อนหน่อยสุดยอด
เย้ อ่ะน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีความสามารถเด็ดๆโดนๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะสมัครเข้ามานะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิดคลับทีวี ค่ะต้องส่งอะไรมาบ้างคะพี่ป๋อ
ส่งรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่อายุส่วนสูงน้ำหนักนะครับรวมถึงผลงานที่เคยผ่านมาความสามารถพิเศษส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามนะครับว่าใครเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ชักชวนมาเป็นสมาชิกของคลับของเราที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะอยากจะระบุไว้เลยว่าน้องๆที่จะมาเป็นสมาชิกคลับของเราอายุต้อง
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงเก้า ปีเท่านั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะยังไงก็สมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะเดี๋ยวน้องๆคนไหนเนี่ยที่โดนใจพี่ๆทีมงานเฮงก็จะได้มาร่วมสนุกกับเราแบบนี้เลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ
จ้า ครับต้องขอขอบคุณครับสถานที่สวยๆแบบนี้ครับกับสวนสนุกคิซุน่าห้างสรรพสินค้าพาราไดปาร์คครับ
แล้วกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่เนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะที่ช่อง MCOT Family นะคะเวลาดีๆแบบนี้เลยกับรายการคิดคลับคลับของเด็กช่างคิดเย้
ครับของเด็กช่างคิด เช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 